เอาละครับผมวันนี้เราจะมาดูของ rank Platinum กันบ้างกับ 8 ข้อเสียของ rank Platinum ที่คุณควรจะแก้นะครับผมไม่ได้เหมารวมว่าทุกคนเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าหากใครมีข้อไหนที่ตรงกับตัวเองสามารถที่จะเอาไปแก้กันได้นะครับผมหรือว่าจะมาแชร์กันใต้คอมเมนต์ก็ได้เลยก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไป ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับทุกคน หากคุณหาร้านเติมเกม VALORANT ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับนอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม PC เกม mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะเพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิลนี้กับผมฟิลคนเดิมด้วยนะครับคลิปนี้เราก็จะมาดูของ rank Platinum กันบ้างนะครับหลังจากที่เราได้ดูของ rank Gold ไปแล้วไหนใครที่มีนิสัยอะไรจะเสริมเพิ่มเติมเข้ามาสามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปเลยหรือว่ารู้สึกว่าตรงไหนที่เพื่อนหรือตัวเองเล่นได้ไม่ดีพอก็สามารถที่จะมาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอะไร ข้อที่ 1 ไม่รู้หน้าที่ของตัวเอง ถึงแม้ว่า rank Platinum เนี่ยมันจะใกล้กับ Diamond หรือว่า Ascendant ขนาดไหนนะครับ แต่ว่ามันยังมีเรื่องของการที่บางคนนั้นไม่รู้หน้าที่ที่ตัวเองนั้นควรจะเล่นนะครับ หรือว่าหน้าที่ของ agent ในตัวต่างๆตำแหน่งต่างๆนั่นเองยกตัวอย่างหากผมเล่น Initiator แต่ผมไม่ยอมสแกนให้เพื่อน หรือว่าไม่เช็คมุมอันตรายต่างๆให้เพื่อนเนี่ยรับรองว่าเพื่อนจะเข้า site ได้ยากมากๆ หรือว่าถ้าไม่รู้ว่า trap มันอยู่ตรงไหน หรือไม่ทำลาย trap ให้เพื่อน อย่างเช่น agent อย่าง Sova สามารถที่จะทำลาย trap ได้นะครับแต่ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ยทีมก็จะเสียเปรียบมากๆ มันจะดึงเกมอยู่ตรงนั้นแหละ คือถ้าเราไม่มี Initiator ที่มันดีพอเราจะไปออกันอยู่ที่หน้า site นะครับ แล้วศัตรูจะ rotate มาทันทั้งหมด ยิ่งใครดึงเกมช้าไม่ยอม rotate เนี่ย คุณจะมีโอกาสแพ้สูงมากๆครับผม เพราะฉะนั้นแล้วไปศึกษาตำแหน่งต่างๆ ของคุณให้ดีว่า agent ที่คุณเล่นอยู่นั้นมันอยู่ตำแหน่งอะไรและมีหน้าที่อะไรครับ จะทำให้ทีมคุณมีโอกาสชนะมากขึ้นครับผม ข้อที่ 2 การสื่อสารหรือว่าข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ว่า rank Platinum ส่วนใหญ่จะไม่เปิดไมค์คุยกันครับ ไม่ใช่แค่ rank Plat หรอก rank อื่นก็เป็นนะครับ แต่ว่า rank Platinum เนี่ยผมเจอเยอะมากๆในช่วงนี้นะครับ คือไม่มีการสื่อสารหรือไม่มีการเปิดไมค์เลย info ต่างๆเนี่ยแทบจะไม่ส่งให้กันเลยนะครับ ตายตรงไหนมีศัตรูกี่คนทำอะไรอยู่ตรงไหนได้ยินเสียงตรงนั้นตรงนี้ ไม่มีการส่งสัญญาณให้เลยไม่เปิดไมค์ไม่อะไรสักอย่าง โอ้โหบอกเลยว่าเล่นยากมากนะถ้าไม่ใช้ sense เกมดีๆนี่คือแบบว่าอาจจะมีโอกาสแพ้สูงเลยก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วการสื่อสารนะครับผมไม่จำเป็นต้องว่าคุณจะต้องพูดอังกฤษเก่งหรือว่าพูดเก่งมากแค่ไหนนะครับแต่แค่บอกเพื่อนก็ได้นะครับหรือพิมพ์บอกก็ได้ ถ้าสมมติมีเสียงศัตรูเนี่ยมาทาง A นะก็พิมพ์บอกไปว่า A step หรือว่าอาจจะพิมพ์ A เฉยๆก็ได้เดี๋ยวเพื่อนก็จะได้เตรียมตัวถูกในการ rotate นั่นเองครับข้อที่ 3 มีการเล่นแบบเดิมๆหรือว่า pattern ซ้ำๆนั่นเองครับ rank Platinum ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ได้มีความจริงจังมากเหมือนกับ rank Diamond หรือว่า rank Ascendant rank Immortal แม้กระทั่ง rank Radiant นะครับแพ้ก็ถือว่าเดี๋ยวเล่นใหม่มันไม่ได้สูงขนาดนั้นไม่ต้องน่าเสียดายคะแนนอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าชนะก็ดีไป การเล่นในแบบรูปแบบเเดิมๆนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรซะด้วยซ้ำนะมันก็อาจจะทำให้ทีมของเรานั้นเสียเปรียบนะครับ flank แล้วตายก็ flank อยู่อย่างนั้นไม่คิดจะปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของตัวเองเลยอันนี้ก็ไปสังเกตกันดูเอาเองนะครับว่าจริงหรือเปล่าว่ามีการเล่นแบบเดิมๆนะครับแล้วการเล่นแบบเดิมๆของคุณเนี่ยมันชนะหรือเปล่าถ้าสมมติว่าชนะเนี่ยคุณก็สามารถเล่นได้ 1-2 ครั้ง 3 ครั้งอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าสมมติว่าคุณเล่นแล้วตายตลอดเนี่ยก็ควรจะปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับข้อที่ 4 เลยตอนแรกนะครับอาจจะมี pattern ซ้ำๆแต่อันเนี้ยระบบการเล่นไม่ชัดเจนนะครับหรือว่าขั้นตอนในการเล่นเนี่ยไม่ชัดเจนนั่นเองแผนการเล่นก็สำคัญพอกับการยิงเลยนะครับถ้าคุณไม่มีแผนการเล่นเกมตื้อๆนะครับไม่สามารถที่จะบุกได้ไม่สามารถที่จะตั้งรับได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ควรจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับระบบการเล่นเนี่ยก็จะมีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบตั้งรับการเล่นแบบบุกอะไรต่างๆนะครับมันจะมีขั้นตอนของการบุกอยู่ Initiator เนี่ยจะต้องสแกนก่อนหรือว่า Smoke เนี่ยจะต้องทำการ skill หลอกหรือแม้กระทั่ง skill ไปก่อนแล้ว duelist ค่อยเข้าหรือทุกคนค่อยตามไปอะไรเงี้ยแผนการเล่นมันจะมีผลมากๆนะครับแบ่งคนไปตรงนี้1คนแบ่งคนไป flank 1คนก็จะเป็นแล้วแต่กรณีไปนะว่าทุกคนเนี่ยจะเล่นยังไงกันนะครับแต่ถ้าคุณเนี่ยไม่มีแผนการเล่นอยู่ๆมาก็อยากยิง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 อย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรานั้นแพ้ได้ครับรวมไปถึงการ bait เพื่อนด้วยข้อที่4นี้นะครับผมโอ้โหหลายคนเนี่ยยังมีการ bait เพื่อนอยู่นะครับหรือว่าเล่นแบบอ่านเกมไม่ค่อยออกนะครับระบบแผนการเล่นไม่ชัดเจนอย่างที่ผมบอกไปครับยังไงก็แก้ไขนะข้อนี้ข้อที่5นะครับผมยังยืนที่โล่งกันอยู่นะการยืนในที่โล่งของเกม VALORANT เนี่ยมันมีโอกาสตายสูงมากกว่าการยืนชิดกำแพงนะครับเพราะว่าถ้าเราโดนยิงมาเราเสียจังหวะเราไม่สามารถที่จะมีอะไรมาป้องกันเราได้นะครับแต่ถ้าคุณแบบ snap peek ออกไปหรือว่ามีการแบบคิดไว้ก่อนเลยว่าจะต้องไปแอบตรงนี้ถ้าพลาดอะไรเงี้ยมันก็ย่อมจะดีกว่านะครับแต่หลายคนเนี่ยเลือกที่จะยืนที่โล่งแบบวัดกันตัวๆไปเลยแล้วส่วนใหญ่ก็จะแพ้ไม่ก็โดนรุมนะครับผมยังไงก็หาที่กำบังกันไว้ด้วยนะถ้าเรายิงพลาดไปเราสามารถที่จะหาที่หลบได้เราสามารถที่จะ move ไปเล่นที่อื่นเพื่อรอ retake อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่าครับผมข้อที่6ครับบ้า kill ไม่เน้นชนะโอ้โหขอแค่ยิงไปก่อนจริงๆ rank นี้นะฮะมันไม่ใช่ว่ามี smurf หรอกมันไม่มีนะครับผมหรือว่าอาจจะมีแต่มีน้อยกว่าพวก silver rank bronze อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่นะผมก็จะเน้น kill เพื่อให้ชนะแต่ไม่ได้เน้นที่แผนการหรือว่ากลยุทธ์ในการเล่นนะครับไอ้ตรงเนี้ยถ้าโชคดี kill ชนะก็ kill ไปนะครับหรือถ้าโชคร้ายเนี่ย kill อยู่คนเดียวเลยแต่เพื่อนไม่สามารถยิงได้นะครับศัตรูเนี่ยไปเข้า site อื่นแล้วตัวเองยัง kill อยู่ site A อยู่มันก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้เหมือนกันไม่ใช่ว่ายิงเยอะแล้วจะชนะเสมอไปนะครับยังไงก็ต้องไปดูแผนการเล่นของทีมตัวเองปรับระบบการเล่นให้เข้ากับทีมของตัวเองมากที่สุดครับไม่ใช่ว่าการ kill ไม่ดีนะแต่การ kill กับแผนการมันก็สำคัญพอๆกันครับข้อที่7ครับผมการวางเป้าและการเดินเนี่ยยังทำได้ไม่ดีพอหรือว่า footstep นั่นเอง counter strafe ก็ยังทำได้ไม่ดีพอครับหรือว่าการโยกยิงอะไรถึงแม้ว่าจะเป็น rank ระดับเกือบจะสูงก็จริงแต่การวางเป้านั้นยังเห็นได้หลายๆคนนะครับว่าสายตากับเป้ามาอยู่คนละที่สายตาอาจจะอยู่ที่ตัวของ agent แล้วแต่ว่าเป้าเนี่ยยังอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับพอสุดท้ายเราไม่รู้ว่าเป้าอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็จะลากเป้าไม่โดนนั่นเองครับผมไอ้จุดเนี้ยเราสอนแก้ไปแล้วนะสามารถที่จะกลับไปดูกันได้กับวิธีการวางสายตานั่นเองการวางเป้าและการเดินของ rank Platinum เนี่ยควรจะฝึกเเยอะๆนะครับมันจะต่อยอดไปถึง rank Diamond ได้และทำให้คุณขึ้น rank ได้ง่ายขึ้นครับข้อที่ 8 ข้อสุดท้ายนั่นก็คือการคาดการณ์หรือว่าการอ่านเกมเนี่ยยังทำได้ไม่ดีพอควรจะไปพัฒนาเพิ่มนะครับและรีบเล่นเกินไปบางคนเนี่ยรีบเข้าไปจนไม่รู้ว่าแบบโอ้โหจะรีบไปไหนนักหนาเล่นดูสิคือแบบพุ่งเข้าไปก่อนเลยไม่สนอะว่าใครจะสแกนหรือใครจะ smoke อะไรคือแบบขอเข้าไปวัดเลยถ้าไม่ชนะก็คือแบบไม่เป็นไรก็หัวร้อนแล้วก็ด่าเพื่อนอะไรเงี้ยการอ่านเกมกับการรีบเล่นเกินไปเนี่ยควรจะไปพัฒนาตรงนี้นะครับแล้วก็ไปแก้ไขในสิ่งที่รู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอมันจะทำให้คุณขึ้น rank ได้เร็วแล้วก็ขึ้น rank ได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงเมื่อคุณขึ้นไปแล้วเนี่ยคุณจะสามารถเล่นกับคนอื่นใน rank นั้นๆได้ง่ายยิ่งขึ้นกับผมไม่ว่าจะเป็น rank Diamond rank Ascendant หรือว่า Immortal นั่นเองครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปเอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ